ซึ่งวันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงบ้านให้มันดีทั้งทีก็ควรจะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องรูปทรงที่มันทันสมัยและเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่ามีความสะอาดมากขึ้นเพื่อสุขภาพของตัวเราเอง
ครับผม ครับ ตัว Washlet มันมาแก้ปัญหาเหล่านี้เลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ theroommaker นะครับ
ครับผม
วันนี้เราจะมาทำสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเจอแน่นอนเวลาที่คุณรีโนเวทบ้านหรือทำอะไรที่เป็นบ้านก็ตามเนี่ยคุณมักจะคิดว่าอันนั้นมันคือจุดจบใช่ไหม
ครับ เสร็จสักทีบ้านที่เราทำกันมายาวนานเป็นปีเนี่ยเสร็จสักทีในที่สุดเราจะไม่ต้องทำบ้านอีกแล้ว
เสร็จสักที ในที่สุด แต่จริงๆไม่ใช่มันคือจุดเริ่มต้นด้วยซ้ำ
ครับ คุณเข้าสู่วงการรีโนเวทบ้านแล้วคุณก็จะมีความที่รู้สึกว่านิดหน่อยก็อยากจะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้
<laughs> ใช่ใช่แล้วยิ่งในยุคนี้สมัยนี้เนาะมันเหมือนกับว่าเราอยู่บ้านกันมากขึ้นนะครับการที่เราลงทุนทำอะไรกับบ้านก็ตามนะมันมีความคุ้มค่ามากกว่าแต่ก่อนละกันก่อนจะมีโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเช่นตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพี่หิน
ครับ ครับ ใช่ ครับผม ครับ
ซึ่งบ้านพี่หินก็ทำอะไรไปหลายอย่าง
ทำอีกแล้ววันนี้ทำอีกแล้วด้วยอุปนิสัยที่เราเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ
ทำอีกแล้ว ฉะนั้นก็เราจะเห็นว่าบ้านพี่หินเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆในหลายๆเรื่องแล้วกันซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วกันเกี่ยวกับห้องน้ำ
ครับ Sanitary ware หรือว่าอุปกรณ์สาธารณสุข ครับผม
<laughs> เราเรียกง่ายๆว่าโถส้วมดีกว่าอย่างนี้
โถส้วม
ซึ่งวันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงบ้านให้มันดีทั้งทีก็ควรจะต้องมีเกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมเกี่ยวกับเรื่องรูปทรงที่มันทันสมัยและเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขเรื่องเกี่ยวกับการที่ว่ามีความสะอาดมากขึ้นเพื่อสุขภาพของตัวเราเองซึ่งวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับฝารองนั่งและสุขภัณฑ์อัตโนมัติจากโตโต้นั่นเองครับ
ครับผม ครับ ครับผม
ตัวเดิมคือเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำพี่หินกัน
จริงๆมันก็ดีประมาณหนึ่งนะณตอนนั้นก็คือพอใช้ได้ก่อนแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันมีพวก
อ่าฮะ อืม
washlet อะไรพวกเนี้ยเข้ามาละแล้วเราก็อยากได้แต่ว่าเมื่อก่อนพวกเนี้ยเข้ามาในเมืองไทยใหม่ๆก็ราคาสูงเพราะว่าเราได้ไปญี่ปุ่นแล้วเราใช้แล้วรู้สึกเฮ้ยเวลาแบบเราก้มแปรงฟันเนี่ยมันสะดวก
อืม ครับ ไม่ใช่มันไว้เหมือนกับว่าชำระล้างคือ washlet ถ้าแปลเป็นภาษาไทยคือสุขภัณฑ์ไม่มีสายฉีดคือปกติคนไทยเราจะต้องมีการแบบดึงสายฉีดมาแล้วก็จะตามมาด้วยปัญหาต่างๆมากมายซึ่งเดี๋ยวเราพาไปดู
ครับผม ครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยที่เราจะพาไปดูเนี่ยจริงๆมันสวยงามหมดละคือตอนนั้นผมตั้งใจว่าจะใช้อยู่ละ
อืม อืม อ่าฮะ
ก็เลยมีการเดินระบบสายไฟไว้หมดแล้วนะครับพอมันเดินหมดแล้วคราวนี้เวลาจะเปลี่ยนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากแล้วเดี๋ยวเราค่อยตามช่างผู้ชำนาญมาเปลี่ยน2
อ๋อ
ชั่วโมงเท่านั้น
ซึ่งปัญหาต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการใช้งานสุขภัณฑ์เดิมเนี่ยที่มันไม่สะดวกสบายไม่สะอาดเดี๋ยวเราพาไปเล่ากันข้างในดีกว่าไหม
ดีกว่าครับผม
ไป มาดูโซนข้างในบ้านกันซึ่งบางทีแฟนรายการ
ครับ
Roommaker เคยเห็นบ้านพี่หินไปหลายซอกหลายมุมแล้วละกันวันนี้เราจะมาพูดถึงบริเวณห้องน้ำ
ครับนี่
ที่อยู่ในบ้าน
คือโซนนี้ที่เราจะทำกันครับผม
โซนตรงนี้ นะครับซึ่งบรรยากาศโดยรวมของบ้านพี่หินต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่า8ปีที่แล้วเนี่ยแกใส่เต็มไประดับหนึ่งแล้วใช่ไหม
เท่าที่กำลังจะไหว
ดูหลักฐานจากอันนี้
เฮ้ยคือตอนนั้นเนี่ยมันแบบว่าเราต้องการการแบบการันตีที่เราไม่ได้คิดไปเองว่าบ้านมันดีก็ต้องการแบบรางวัลบ้านและสวนอะไรสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนนั้นตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเนาะไฟแรงหน่อยถ้าอย่างน้อยเรา
ตอนนั้นคือแบบโอ้โห
ได้ลงบ้านและสวนมันจะรู้สึกว่าหลายๆคนและกันให้การยอมรับกับดีไซน์ของเรา
ครับ คือเมื่อก่อนนะโซเชียลในออนไลน์มันไม่มีมันมีแค่หนังสือเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่ โอเคซึ่งอันนี้ก็เป็นรางวัลที่เขามอบมาให้10บ้านน่าอยู่ประจำปี
นะครับ
2558 คราวนี้คือบ้านของพี่หินภาพรวมของบ้านเนี่ยจะเป็นสไตล์
อ่า อืม
loft นะ
ลอฟนี่
เราก็จะเห็นแบบมีเห็นท่อเหล็กเห็นปูนเปลือย
ท่อเหล็ก อ่า
<laughs> โอเคพี่หินเล่า layout ของห้องน้ำนี้ให้หน่อย
layout ของห้องน้ำเนี่ยจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในส่วนชั้นหนึ่งที่มีการใช้ของคนที่แขกไปใครมา
ตอนนี้ด้วยความที่ห้องน้ำเนี่ยมันถูกใช้รวมกันกับคนในบ้าน
ครับ บางทีอย่างตอนนี้ทำแบบว่างานอดิเรกเป็นงาน
อ๋อโอเค
art พวก taxidermy อย่างเงี้ย
อ่ะฮะ
ก็มีขายเล่นๆ IG อะไรมีแบบเพื่อนๆมาดูอะไรเงี้ยอยากจะใช้ก็ต้องใช้ห้องนี้
อืม อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าจะทำยังไงให้มัน
อ๋อลูกค้ามา
hygiene ขึ้นคือบางทีแบบผู้ชายมันแบบไม่ได้คิดมากเพราะเรายืนฉี่แต่พอผู้หญิงเขานั่งเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบางทีมีคนนอกมาใช้มันไม่สะอาด
อ่ะ อ่ะฮะ อ๋อ ตอนนี้เราเลยเปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนดีกว่า
ใช่ไหมอ่ะคราวนี้คือเป็นแบบเดิมเป็นยังไง
ครับ แบบเดิมจุดต้องบอกว่ามันเป็นห้องน้ำทั่วไปที่เราเคยเห็นน่ะแล้วก็มีสายฉีดมีอะไรอย่างที่บอกว่าเราลดการจับแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ต้องไปนั่งเนี่ยมันจะมีจุดที่เราต้องจับบ่อยๆก็คือสายฉีด
ใช่
ยังไงก็ต้องจับร่วมกันคือผมพยายามจะลองไม่จับดูละ
เออใช่ใช่ ทำยังไง
ใช้ตีนหนีบ
<laughs> แล้วก็บางทีอ่ะกลัวไม่สะอาดก็อาจจะเอาสายฉีดตูดอ่ะฉีดลงไปที่โถส้วมอีก
เกรงใจ น้ำกระจุย
น้ำกระจุยคือกลัวแบบว่าเอ๊ะไม่สะอาดไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
น้ำกระจุย จริงๆสายชำระที่ฉีดเนี่ยต้องบอกเลยว่าบางทีถ้าคนถนัดขวาไม่รู้สึกหรอกเพราะว่าโดยบ้านเราส่วนใหญ่เขาติดอยู่ด้านขวาแล้วเราจับใส่ขวาซ้ายจ้วง
อืม อ่ะฮะ
ถูกไหมฮะแต่ผมเคยไปเจอบ้านเพื่อนที่มันถนัดมือซ้ายมันติดซ้ายแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ได้จริงๆนะ
จบ ถนัดซ้าย
มันไม่ได้จริงแล้วก็ไอตัว
มันยาก
washlet มันมาแก้ปัญหาเหล่านี้เลย
อ่าฮะ
คือไม่ว่าคุณจะถนัดซ้ายถนัดขวา
หรือเป็นผู้ชายผู้หญิง
ใช่สามารถใช้ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอปัญหาบ่อยคือแรงดันน้ำบ้านเราเนี่ย
โอเค
มันไม่ค่อยสองสองเท่าไหร่
เสมอมันไม่ค่อยมาสม่ำเสมอถ้าเราสามารถมีงบประมาณ
ไม่สม่ำเสมอ ใช่ใช่ ครับ
แล้วเราเปลี่ยนเป็นสุขภัณฑ์อัตโนมัติเป็น washlet อะไรแบบนี้นะครับมันก็สามารถทำให้คุณผู้ชมมีความสุขอยู่กับบ้านได้นั่นเอง
อ่า
โอเคนะครับการใช้สุขภัณฑ์อัตโนมัติของเราในวันนี้หรือ washlet เนี่ยมันต้องใช้ไฟฟ้าอยู่เผื่อสมมติบ้านคุณผู้ชมไม่ได้เดินตำแหน่งสายไฟไว้นะครับสายไฟที่ลงมาให้อยู่ด้านตรงข้ามกับสายฉีดตูดเดิม
อืม ให้อยู่ตรงข้ามกับน้ำดี
โอเคเพื่อที่ว่าให้ไฟมันไกลจากน้ำหน่อยนะครับสมมุติว่าปกติเราติดสายฉีดชำระด้านขวา
อ่าฮะ ไกลน้ำครับ อืม
ก็เดินสายไฟด้านซ้าย
ฝั่งซ้ายครับ
เหมือนบ้านพี่หินแต่ถ้าบังเอิญบ้านคุณถนัดซ้ายคุณก็ต้องเดินฝั่งขวา
ครับซึ่งก็จะทำให้ มีประสิทธิภาพสูงสุดในการใช้งานแล้วก็
ใช่
สมมติเราวัดจาก center ปลั๊กไฟก็ควรจะห่างออกจาก
อืม
center ออกมา30เซน
อ่าฮะ
แล้วก็สูงจากพื้น30คืออย่าไปติดพื้นนะเพราะบางทีเรามีการล้างห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยมันก็อันตรายอาจจะควรจะต้องสูงอย่างน้อยสัก30เซน
ใช่ใช่ใช่ ไฟเนี่ยนะครับมันสามารถเดินจ้ำต่อกับเขาเรียกว่าเมนของชั้นนี้ได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้มาเดินต่อกับสวิตช์กับปลั๊กอะไรของที่เป็นสายไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะใช้งานไม่สะดวก
ใช่ใช่ ใช่ อืม เดี๋ยวเราตามช่างผู้ชำนาญมาแล้วก็จะทำการเปลี่ยนให้ดูซึ่งเขาบอกเราว่าแค่2ชั่วโมงเท่านั้น
ทั้งหมดทั้งมวล ใช่ ซึ่งเดี๋ยวเราไปถามการวิธีการเปลี่ยนแล้วกันว่ามันยากมันอะไรยังไงไหมนะครับโอเค
ครับ ครับ
นี่นะครับสุขภัณฑ์พร้อมฝารองนั่งอัตโนมัตินะครับพอเราได้มาเนี่ยช่างก็จะมีการติดอะไรบ้าง
ครับ เขาจะแยกมาแล้วก็มาให้ช่างมาประกอบตรงนี้
รุ่นนี้มันจะมีความพิเศษอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมซึ่งอันนี้มันจะมีการซ่อนสาย
ครับ จัดเก็บ จัดเก็บให้ดีให้เรียบร้อย
ตรงไหนมันใช้ยังไงอันนี้รูนี้เหรอ
ใช่ครับให้เราเอาสายเนี่ยระโยงระยางนี้เราก็สอดลงไปในนี้เลย
ใช่ไหมครับ <laughs> สอดลงไปตรงนี้เหรออ๋อสอดนี้พอสอดลงไปในรูเนี่ยมันจะอ้อมมาตรงนี้นะครับนี่มันก็จะเป็นการซ่อนสายติดตั้งไปช่างกล้องก็จะยกตัวฝารองนั่งนะครับเสียบเข้าไปได้เลย
ใช่ ครับ ใช่ เสียบเข้าไปมันก็จะมีกิ๊บล็อก
นี่ อ๋อกิฟอยู่ตรงนี้กิฟอยู่ตรงใต้
ใช่ให้เราดันเข้าไปมันก็เข้ากิ๊บ
พอเสียบเข้าไปมันจะดังกริ๊กเงี้ย
ครับ กึกเข้าไปก็อยู่แล้ว
โอเคนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็นี่สายก็จะไม่เห็นเลยออกมา
ใช่ครับ แล้วก็จะมีตัวเก็บงานเขาจะมีตัวเก็บงานตรงนี้
แล้วทำไมเราไม่ไปติดสุขภัณฑ์ก่อนแล้วค่อยใส่ฝา
เพราะว่ามันห้องน้ำมันก็มีความแคบอย่างตรงนี้ก็เป็นผนังแล้วแล้วก็จะมือหยิบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากต้องไปใส่ตัวนี้รอไว้เลย
อ๋อ ก่อน อันนี้คืออะไร
อันนี้ก็คือตัวที่
ใส่กับท่อเหรอ
เป็น สกระท่อเข้าชักโครกเนี่ยเราก็ตั้งติดตั้งให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็เอานี่ไปวางสวมเลย
อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วครับ
ไปเดี๋ยวเรายกไปติดกัน แป๊บเดียวคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะครับการติดสุขภัณฑ์และฝารองนั่งอัตโนมัตินะครับจาก TOTO เป็นรุ่น Washlet C5 นะครับนี่ออกมาเป็นไงสวยงามไหมภาพรวมของเจ้าตัว Washlet C5 ของ TOTO เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเรียบสวยงามเลยเพราะอันนี้เป็นแบบสุขภัณฑ์แบบชิ้นเดียวนะชิ้นเดียวเลยคือตัวรอยต่อระหว่างแทงน้ำและตัวสุขภัณฑ์เนี่ยเป็นชิ้นเดียวต่อกันมาเลยนะครับทำให้ห้องน้ำคุณผู้ชมเวลาใช้งานเนี่ยก็จะมีความเรียบสวยงามทันสมัยมากขึ้นนะครับเรามาเจาะลึกกันที่ตัวฝารองนั่งนะครับตัวที่เป็น Washlet กันดีกว่านะครับตัวเนี้ยจุดเด่นของเขาคือเขาจะมีการทำดีไซน์เนี่ยมาให้ slim มากขึ้นนะครับซึ่งพอเขาทำดีไซน์มาให้มีความบางลงเนี่ยถึง 20% เนี่ยมันจะทำให้ลดความเทอะทะของฝารองนั่งที่เคยมีมาแต่ก่อนนะครับแล้วเวลาปิดอยากจะให้ดูเวลาปิดตัวนี้นะครับตัวฝาเนี่ยมันจะคุมตัวที่รองนั่งไปจนหมดเลยนะมันจะเลยจะไม่เห็นรอยต่อเป็นขอบเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับเนี่ยเวลาปิดก็จะสวยงามนะซึ่งจะสังเกตได้ว่านะครับเวลาที่เราเริ่มมาใช้งานอย่างเงี้ยมันจะมีสัญลักษณ์ตัวนี้ขึ้นมานะครับจะเป็นเหมือนรูป Magic Wand ตัวนี้แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ e-water plus นะครับตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีในการล้างทำความสะอาดก้านฉีดชำระโดยอัตโนมัตินะเขาจะมีน้ำที่เป็นน้ำแบบ e-water plus เนี่ยเพื่อไปฆ่าเชื้อโรคและแบคทีเรียอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มทำงานไปเรื่อยๆแล้วจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เจ๋งๆคือก่อนการใช้งานทุกครั้งนะครับเขาจะมีการเหมือนช่วยพรมน้ำไปในบริเวณโถสุขภัณฑ์ด้านในการพรมน้ำให้มีน้ำเล็กๆน้อยๆนั้นนะช่วยอะไรก็คือช่วยให้พวกเวลาที่เราขับถ่ายครับพวกสิ่งสกปรกเนี่ยจะไม่ติดฝังลึกไปตามสุขภัณฑ์นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆนะตัวสุขภัณฑ์เนี่ยมันจะมีระบบพิเศษที่เรียกว่า Tornado Flush นะครับพอกดน้ำเนี่ยมันจะมีตัวระบายน้ำเนี่ยออกไปตรงนี้นะครับแล้วหมุนเป็นวงกลมเป็นทอร์นาโดในการใช้ปริมาณน้ำที่น้อยลงก็จะช่วยให้คุณประหยัดน้ำได้มากขึ้นด้วยนั่นเองแต่ยังคงการรักษาความสะอาดที่สูงสุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นตัวนี้แล้วว่าเป็นไฮไลท์ของเขาแล้วกัน คุณผู้ชมก็จะใช้งานทุกอย่างนะครับผ่านตัวรีโมทคอนโทรลตัวนี้เลย นี่เขาจะมีเพจด้านหลังมาแบบนี้ ซึ่งเพจตัวนี้ก็สามารถไปยึดเจาะตามมุมต่างๆ ได้ เจ้าตัว Washlet C5 เนี่ยในการฉีดชำระของเขาเนี่ยนะครับมีระบบอะไรบ้างแล้วกันอ่ะเราจะเห็นสัญลักษณ์อยู่ที่รีโมทอย่างนี้เนาะเป็นรูปก้นนะครับก็คือเป็นการชำระล้างด้านหลังนั่นเองนะครับเป็นรูปผู้หญิงนั่งอยู่ก็คือเป็นการชำระล้างด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีพวกเป่าลม มีพวกปรับระดับก้านฉีดมีอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือว่าก้านฉีดสามารถเลื่อนขยับขึ้นขยับลงเล็กๆน้อยๆได้ เพื่อช่วยในการที่ว่าให้สายน้ำมันไปชำระล้างได้อย่างทั่วถึงมากขึ้น แล้วก็จะมีรูปสัญลักษณ์คนมีเลข 1 กับเลข 2 ตรงนี้ มันจะมีโหมดจดจำบุคคลเนี่ยได้อีก 2 บุคคลเลยด้วยกันนะครับก็บางทีเนี่ยสมมติเรามาใช้งานแล้วก็กดที่บุคคลไปทีเดียวเลยจบ ไม่เพียงแค่นั้นเป็น option เพิ่มเติมเลย มันจะมีสัญลักษณ์ของฝารองนั่ง หยดน้ำและลม เจ้าตัว 3 อันเนี้ยสามารถเลือกได้เลยว่าอ่ะคุณอยากได้ความอุ่นไหมสมมติในหน้าหนาวเวลาคุณนั่งคุณอยากจะได้ความอุ่นสบายนะครับก็สามารถเลือกปรับระดับไปได้เลยนะครับหรือว่านี่ตรงนี้เป็นเรื่องสายน้ำคุณกดลงไปเนี่ยน้ำที่ออกมาจากตัวก้านชำระเนี่ยมันจะอยากได้ความอุ่นไหมซึ่งความเจ๋งของเจ้าตัว Washlet C5 ตัวนี้ไม่ใช่มีแค่แบบตัวก้านฉีดมาฉีดชำระล้างอะไรอย่างเดียวที่เป็นน้ำคุณผู้ชมมันยังมีฟังก์ชันที่เกี่ยวกับลมมาด้วยลมเนี่ยมีอะไรบ้างเช่นสมมติคุณฉีดชำระน้ำเสร็จใช่ไหมครับบางทีคุณอาจจะต้องมาใช้กระดาษทิชชู่ในการซับน้ำซึ่งตัวนี้มันจะมีตัวที่เป็นลมลมเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องความสบายตัวนั่นแหละเวลาที่เป่าอะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องมาใช้กระดาษทิชชู่ในการซับแล้วก็หาที่ทิ้งกระดาษทิชชู่อีกใช่ไหมไม่เพียงแค่ลมที่เป่าออกมาให้แห้งคุณผู้ชมยังมีลมที่ดูดด้วยดูดเนี่ยคือดูดกลิ่นพวกกลิ่นไม่พึงประสงค์อะไรต่างๆหลังจากใช้ห้องน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้ห้องอย่างเช่นห้องเล็กๆแบบนี้ก็มีความสดชื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับและพอคุณผู้ชมทำธุระเสร็จอย่างเงี้ยนะครับต่อ1การกดชำระล้าง1ครั้งเนี่ยก็จะประหยัดน้ำได้ประมาณ 4.8 ลิตรนะครับซึ่งปกติสุขภัณฑ์โดยทั่วไปเนี่ยจะใช้น้ำถึงประมาณ 6 ลิตรเลยนะครับใครที่กังวลเรื่องการประหยัดน้ำอยากจะช่วยโลกอะไรเงี้ยก็รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยยังไงเราก็ต้องไปพูดคุยกับเจ้าของบ้านกันก่อนและกันว่าเขาติดมาแล้วเนี่ยรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นชอบใจยังไงบ้างไปเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เรียบร้อย ครับผม
ใช้งานแล้ว
ก็อย่างที่บอกใช้เวลาเปลี่ยนแค่2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่พอ
วันนี้เราก็โชว์ให้คุณผู้ชมว่าถ้าบ้านคุณผู้ชมมีสุขภัณฑ์อยู่อาจจะเป็นสุขภัณฑ์แบบทั่วไปนั่นแหละก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆนะแต่ก็ระวังเรื่องแค่การเดินสาย
ครับ อืม ครับ มีคำถามว่าเปลี่ยนด้วยตัวเองได้ไหม
ไฟนิดหน่อย อาจจะยากหน่อยแต่พอเป็นไปได้
อย่าไปทำถ้าคุณมีอาชีพอยู่ไปทำอาชีพของคุณ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมจะเปลี่ยนแบบเราเนี่ยก็เดินไฟกี่บาทนะ
ประมาณ1,000 กว่าบาท
แล้วถ้าเป็นสุขภัณฑ์แบบนี้เมื่อกี้ถามเขาอาจจะคิดประมาณ
2-3 พัน แล้วแต่
3,000 เบ็ดเสร็จก็เกือบ 5,000 อะ
ครับ
พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนแล้วรู้สึกเป็นยังไง
ก็จะทำให้การอุจจาระคุณมีอรรถรสมากขึ้น รู้สึกว่าแบบเอ้ยเหมือนเราได้มีของเล่นน่ะอยากจะเข้าไปใช้มันก็ให้ความรู้สึกที่แบบไฮยีนสะอาดเทคโนโลยีที่ดีคือรุ่นเนี้ยที่ชอบเลยเพราะว่า
รุ่นเก่ามันจะพลุงพลัง
ครับอันนี้เป็นรีโมทมันก็จะแบบสั่งงานได้แบบสนุกมากขึ้น
เนาะ อ๋อ ซึ่งรีโมทมันก็เจ๋งมากคุณผู้ชมอย่างนี้คือมันสามารถปรับ option ได้มีการทั้งให้น้ำอุณหภูมิอุ่นขึ้น
อ่า
มีฝารองนั่งอุ่นขึ้นได้ และมีตัวลมที่เป่าอ่ะจะเลือกให้อุ่นขึ้นได้
มันเหมือนระบบญี่ปุ่นเลยซึ่งเราอาจจะไม่ได้เห็นความสำคัญของอะไรพวกนี้มากแต่ต้องบอกว่าเวลาอากาศหนาวหรือเมืองนอกหรืออะไรเงี้ยนั่งไปแล้วมีฟุบมีวุบเพราะว่าฝารองนั่งมันเย็นอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ นะครับซึ่งอันนี้เราก็ต้องเน้นย้ำนะว่าอันนี้เราเปลี่ยนทั้งตัวสุขภัณฑ์ที่เป็นแบบชิ้นเดียวและที่มาพร้อมฝารองนั่งบางที
ครับ อืม อืม ฝารองนั่งด้วย
Roommaker จะบอกว่าห้องที่ทำยากที่สุดในบ้านตอน renovate คือห้องน้ำใช่ไหมครับเพราะว่าอันนั้นเราต้องเลือกกระเบื้องที่ดีไปเลยเลือกสุขภัณฑ์ที่ดีไปเลยทำไมเพราะว่ามันเปลี่ยนค่อนข้างมีความยุ่งยากอยู่เหมือนกัน
ห้องน้ำใช่ อืม แล้วก็เลอะเทอะประมาณหนึ่ง
ยังไงก็ขอฝากและแนะนำมาด้วยกับแบรนด์โตโต้โตโต้เนี่ยก็ทำเรื่องเกี่ยวกับพวก Washlet อย่างเงี้ยมายาวนานกว่า 40 ปีแล้วนะครับดูมาจนจบคลิปอาจจะเริ่มสนใจผลิตภัณฑ์ของโตโต้นะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่
ครับ ครับ
th.toto.com นะหรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าที่เขาจะมีตัวแบบโชว์ให้ไปนั่งให้ไปเล่นได้จับสัมผัสกันเนี่ยที่
อ่า
TOTO Technical Center นะครับก็เข้าไปได้ตามที่อยู่ที่นี่นะครับ
อ่า ของพวกนี้ต้องบอกว่าอยากให้ไปดูของจริงบางทีเราดูในรูปในวิดีโอมันอาจจะไม่ได้เห็นภาพ
ถูก
100% ต้องไปลองใช้ดู
ด้วยนั่นแหละ ใช่แล้วก็อื่นๆนะบางทีถามรุ่นถามลิงก์อะไรต่างๆกดไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้แคปชั่นนะครับและยังไงวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในทุกๆช่องทางที่
ครับ อืม ครับ ครับผม
Roommaker มีไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนและบ้านของพี่หินที่รอบสวยงามแบบนี้ต้องขอลาไปก่อน
ครับ พบกันใหม่เมื่อพร้อมนะครับ The Room Maker สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอันนี้เป็นรีโมทมันก็จะแบบสั่งงานได้แบบสนุกมากขึ้น
แล้ว อ๋อ จะยังไงนะไปกดในห้องนั่งเล่นนี้ไปกดแกล้ง
เราสามาร ถที่แบบจะตะโกนให้คนข้างนอกอะฉีดชำระให้เราได้
ซึ่งรีโมทก็ <laughs>
เพื่ออะไรประโยชน์เพื่ออะไร